สวัสดีค่ะทุกคน เคยไหมคะ ที่รู้สึกว่าชีวิตมีแต่เรื่องยุ่งๆ จนมองไม่เห็นความสุขเลย
เรามักจะมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่เราไม่มี อยากได้สิ่งที่เรายังไม่ได้
จนบางครั้งก็ลืมไปว่าในทุกๆวันของเรามีเรื่องราวดีๆ ซ่อนอยู่มากมาย
ซึ่งความรู้สึกนั้นล่ะค่ะ ที่อาจกำลังปิดกั้นโชคลาภที่ควรจะเข้ามาหาเรา
การขอบคุณไม่ใช่เรื่องของโอกาสพิเศษ
แต่มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ในการดึงดูดความอุดมสมบูรณ์
การที่เราพูดขอบคุณในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว
คือการประกาศว่าเราคู่ควรกับสิ่งดีๆ และพร้อมที่จะได้รับมากกว่าเดิม
สมองของเราก็เหมือนคลื่นวิทยุค่ะ ถ้าเราปรับจูนไปที่คลื่นแห่งความขาดแคลน เราก็จะได้รับแต่สิ่งเหล่านั้นกลับมา แต่เมื่อเราฝึกขอบคุณ เรากำลังเปลี่ยนคลื่นความถี่ของตัวเอง
ให้เป็นคลื่นแห่งความอุดมสมบูรณ์ ที่จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆ เข้ามาหาเรา
ยิ่งคุณขอบคุณมากเท่าไหร่ จิตใจก็จะยิ่งเปิดกว้าง
คุณจะเริ่มมองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ในทุกๆวันได้ชัดเจนขึ้น
จากเรื่องที่เคยมองข้ามก็กลายเป็นความโชคดี
มิใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเพราะคุณสร้างสนามพลังงานด้วยตัวเอง แล้วจะเริ่มต้นอย่างไรดี ง่ายมากๆเลยค่ะ
ขั้นแรก ลองเขียนสิ่งที่ขอบคุณในทุกวันลงในสมุด
ขั้นที่สอง ลองพูดขอบคุณสิ่งต่างๆ รอบตัวออกมาดัง ๆ ขั้นที่ สาม ลองบอกขอบคุณคนที่ช่วยเหลือคุณในวันนี้ดูสิคะ
เพราะการให้คำขอบคุณกับคนอื่น เป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
มันคือการเติมเต็มความสัมพันธ์และส่งต่อพลังงานบวก
เมื่อคุณฝึกขอบคุณไปเรื่อยๆ ความสุขจะเข้ามาแทนที่ความกังวล
ความอุดมสมบูรณ์จะเข้ามาแทนที่ความขาดแคลน คุณจะรู้สึกว่าทุกสิ่งในชีวิตกำลังเดินไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อย
เพราะคุณรู้แล้วว่า โชคดีไม่ได้เกิดจากดวง
ๆ แต่มันเกิดจากพลังงานที่มาจากภายในของคุณเอง
และคุณจะเริ่มเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น
จำไว้เลยนะคะ การขอบคุณไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึก แต่มันคือการกระทำที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้จริง ๆ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้พลังงานดีๆ อยู่กับคุณตลอดไปค่ะ
ขอบคุณวันที่แดดส่องแสงจ้า ขอบคุณวัน